สุดท้ายเอล โจทย์อะไรอ่ะ ทีเอลไปเลย60 เมตรไปอีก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  ไปอีกเลย วู้ เฮ้ นู่นพี่โจ เที่ยวสะใจไปทั่วโลกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมายิงปลาที่เขาเบิร์ดครับ รอติดตามได้ครับ วันนี้มาลองเจ็ตสกีกับ banana boat ของจันทิมารีสอร์ทก่อน เย็นๆแล้วอากาศดีจังด้านหลังเป็นวิวของหาดบางเบิดครับ นี่คือแน่นของกินออนไลน์ครับ โอ้ยปลากระโดดเป็นทางเลยว่ะ ให้ผมนั่งบน banana boat แล้วเจ็ตสกีเนี่ยผมปลากระโดดเป็นทางเลย
ปิดกล้องพี่มาเอาไม่ได้
เปิดได้
อ่ะเปิดขึ้นน้ำมา
ได้โอ้โหไม่เป็นไรมืออาชีพ ไม่ตัดเอาเองนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงกลับกล้องก่อน นี่พี่โจจะแกล้ง บานาน่าโบ๊ทวันนี้เหมาครับ อย่าคว่ำนะเอาผมเป็นหนูลองยา หาดน้ำมันที่สวยนะ วู้ คนเดียวนะ น้ำก็ได้เข้าหน้าเลยว่ะโอ้เขาเจ็ตสกีแรงจัดดูขึ้นเจ็ตสกีเขา เลยไปเลย อย่าเพิ่งตีโค้งตีโค้งบอกนะจะได้ปิดกล้อง โอ้โหเนี่ย โอ้เท่เลยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวลงใจของตามมารับด้วยนะ น้ำลึกเว้ย แน่จะตีคอ โอ้โห แน่น้ำเข้าหน้า โอ้โห โอ้โห
เชือกมันสั้นไปป่ะมัน
สั้นไปน้ำมาเข้าหน้าหมดเลย เราเชือกยาวกว่านี้ <laughs> ยังไม่ทันได้โดนน้ำเข้าน้ำเต็มเลยเจตสกีพี่โจนะแกล้งนักท่องเที่ยวเลย ได้มาเลย
หรือว่าจะปิดก่อน
ได้แล้วแต่พี่เลย
ไม่ปิดกล้องก่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้ตั้ง เพื่อลองความเร็วหน่อย
อ้าวมาปิดกล้องเลยมาเอาเก็บไปที่พี่ก่อน